ກິນເຂົ້າຜູ້ດຽວ ແຊບໆຄືເກົ່າ ກິນຂົ້ວຜັກພີ່ນ້ອງ ນ້ຳແຈ່ວ ນ້ຳຈິ້ມກັບເຂົ້າເຈົ້າ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມากินข้าวนำเด้อพี่น้อง กินผู้เดียวบางหนึ่งกินมันบ่บ่อิ่มข้าวมากินข้าวบัดนี้
กินข้าวรอบ
ຂົ້ວຜັກ
สองบ่
ว่าข้อยบ่ได้กินข้าวเด้เบรกนั้นนะข้อยมากินตอนนี้นะ ตอนนี้กินมันดาละเพิ่นเจ้ากินข้าวข้อยบ่กิน อืมข้าวก็ฮ้อนข้าวฮ้อนแกงฮ้อน ຂົ້ວຜັກກະหล่ำพี่น้อง แซ่บหาอันตะเกียบมาใส่จะไปไว้ใส่นะคะ
เห็นซะวะ
บ่
อ้าวในผ่าตู้ก็บ่เห็นหาเวียนก็บ่ได้กินแล้วเว้ย
ไปดีโพด
บ่ต้องกินหาบ่เห็น
แจ่วแจ่วน้ำปลาอยากกินຂົ້ວຜັກก็กินต้องกินຂົ້ວຜັກ ฮ้อนๆแซ่บได้อพี่น้อง อืมข้าวก็ฮ้อน แกงก็ฮ้อน แจ่วก็เผ็ด เผ็ดโพดบักพริกนี่จะเป็นไผปลูกเนาะประตูเนาะ
อืมเทวดา เทวดาเพิ่นปลูก
คนปลูกบักพริกนี่คือสิใจดำขนาด <coughs> เผ็ดจิตเผ็ดเจกขนาดนะ ຂົ້ວຜັກກະดำอยากกินแต่เฮิงนะแซ่บพี่น้อง กินยาวิตามินบ่พ่อเฒ่าเนี่ย
ยัง
กินยาวิตามินนั่น บี สิบสอง กินคู่มื้อมื้อละเม็ด พวกขาดวิตามินอยู่ ขาดอาหารอาหารกินบ่ครบหมู่นะ ผู้นี้กินข้าวผู้เดียวพวกกินแล้วล่ะ เพิ่นกินกับมันอันนี้กินข้าวกับมันบ่อิ่ม แต่บ่ได้กิน เลยมาเอาขัวเนื้อผักกิน คั่วเนื้อ เนื้อใส่ผักอันชิ้นใส่ผัก กินข้าวแลง ก็ค่ำแล้วล่ะ ห้าโมงแล้วพ่อเฒ่า
ห้าโมงสิบห้า
จะจะน้อยโทรบอกลูกเจ้า
อืม
เพิ่นจ่ายเบี้ย ห้าโมงครึ่งบ่มันออกงาน
อืม
ข้าวก็ร้อนพี่น้องเอ้ย ข้าวหุงใหม่ๆ มันก็ได้ร้อน อยู่ในนั้นจักสอบเท่าใดเนาะข้าวเนาะ ลูกสาวอีหลามามันซื้อมา จักสอบหนึ่ง
อืม
ข้าวเจ้า ร้อน ทั้งร้อนทั้งเผ็ด สปาต้ากับแม่ล่ะ กับมอน ซุป กับแม่ล่ะกับแม่ล่ะ มุโชกับแม่ล่ะ ผักนี่ขัวก็แซ่บเต่า มันกรอบดิ <laughs> หมู่ก็มาเบิ่งอยู่ เฮาบ่ฮู้ภาษาหมู่แต่เฮาก็เบิ่งมันว่า <laughs> เฮาก็ไปเติมไว้ บ่ฮู้ก็ย้านมาเบิ่งมึงกินเป็นแต่แซ่บว่าซั่น น้ำแม่ โอ้ย ยังตกว่ะ เทื่อหน้าสิเฮ็ดอัน นึ่งข้าวก่อนผู้เฒ่า เขาจะเห็นตอนเฮานึ่งตอนเฮาคุกหั้นนะ ตอนคุกกิ้งบ่ได้ให้เบิ่งพี่น้อง มือกลองก็ขออาบน้ำ มือกลองก็เขาอาบน้ำก็ได้บ่ได้ให้เบิ่งพี่น้อง มือกลองก็ได้ บ่แม่นฝนสิตกบ่พ่อเฒ่า คือมืดเข้ามืดเข้า เห็นฝนตกมาสองสามเม็ดบางๆนี่เนาะ ฝนจะตกแห้งอยู่มันมืดจังซี่นะ Mucho caliente, mica. ยัมมี่ กินข้าวก็แซ่บแซ่บพี่น้อง ปันปอนน้องปอง กินข้าวเจ้า กินง่าย ลงไว ปะคืออยากกินแกงมักผักอยู่ แกงน้ำใสๆกันค่ะ บ่เจ็ด กินเก่ง กินผักหลายๆมันยังสุขภาพดี กินผักกันเลยนี่ เบิดพี่น้องเรียบร้อย อิ่มพอดี นี่ก็ผักกับบัดหวาน อิ่มนะพี่น้องกินน้ำก่อน ข้าวถ้วยหนึ่ง แกงถ้วยหนึ่ง พอดีอิ่ม พอดีสมบูรณ์ โอเคพี่น้องแจ่วยัง <laughs> กินบ่เบิดแจ่วนะพี่น้อง เผ็ดโพด เผ็ดดีๆรออะไรแจ่วนะ ปลูกเองกินเองจะมันมันเผ็ด อิ่มเลยพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจแน่ เพราะว่าหมู่คู่ทั้งบ้านเฮาทั้งสิได้ก็ได้เบิ่งคือกันนั่นแหละเบิ่งหมู่หมู่ก็เบิ่งโต ขอโทษ ขอโทษอะไร อยู่ดีมีแห้งเบิดสุกูจูคนนอนดับพันดีพี่น้องสุขๆมันๆดำๆด้วยๆเด้อบาย